อืม
อืมฟินมาก
อืม
เอ๋มองอะไร
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่า
วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน โอ ทู Cafe นะคะ
โอทู
อยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
วัดไร่ขิงแถววัดไร่ขิงนะครับ
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้กำลังมองดูขนมเค้กค่ะ น่ากินมากเลยดู
อืม
แล้วก็มีอาหารเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่าว่าจะมีอะไรให้กินบ้าง
อ่ะ
ไป
วันนี้เราก็ได้เบอร์โต๊ะเบอร์อะไรครับ
เบอร์โต๊ะที่
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าค่ะ บรรยากาศในร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นออกแนวแบบชิลๆเขา
ซ้ายซ้ายแล้วซ้าย
เขา innovate ใหม่ค่ะ
ทาสีใหม่นะครับอื
สังเกต ใช่
ม
จริงๆจะเป็นไม่ใช่สีแบบนี้นะคะ แล้วเราจะ
นี่บัวบัวเขาให้ลงไปยืนได้ป่ะครับ
อ่า พี่หมีลองไปยืนเลยค่ะ ว่าจะจมหรือเปล่า
อ่าโอเคครับอ่ามีมีเรือให้พายด้วยครับ
นี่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 พี่หมี
มีเรือให้พายด้วย
นี่นี่ที่นี่มีเรือให้พายด้วยนะคะ ชิลไปอีกชิลไปอีก
ชิวไปอีกชิวไปอีก
ลองไหมคะ
ลองไหมไม่เอาดีกว่า
<laughs> แล้วเราไปดูดีกว่าว่าข้างในเป็นไง
ได้ นี่นี่เจ๊ลงมายืนบนใบ ใบบัวหน่อย
จะดีเหรอคะ ยืนลงไปนี่ จมแน่นอนค่ะถ้าไปทางไหนคะ
ไปดูตามป้ายเลยครับ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวซ้าย บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ โอ้ ดูเหมือนจะไม่มีคนนะคะ แต่ว่าข้างในคนก็เยอะอยู่นะ ข้างในคนเยอะอยู่นะคะพี่หมี
อ่า
ทีแรกมองข้างนอกเหมือนไม่มีคนเลยเนาะ
มีแพเยอะๆนะครับ
ตอนนี้
มีประมาณร้อยกว่าแพครับ
ถึงแล้วเจ็ดสิบห้า ไป
เดี๋ยวเราก็สั่งอาหารกันครับ
เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารก่อนนะคะ นี่ เมนูที่เราสั่งได้มาที่เรียบร้อยแล้ว เมนูเครื่องดื่มของเรานะคะ เป็น signature ของร้านค่ะ ดู กาแฟ โอ ทู ค่ะ เป็นกาแฟใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอม แล้วเรามาลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นไง หืม หอมค่ะ รสชาติดีมากๆเลย ไม่ผิดหวังกับการที่เดินทางมานะคะ ส่วนอันนี้ เป็นโกโก้มะพร้าวน้ำหอมค่ะ มาชิมดูว่าเป็นยังไงบ้าง อืม นี่เราสั่งหวานน้อยไปนะคะ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ กุ้งสดสด อืม
อืมฟินมาก
อืม กุ้งแดง หนึ่งหนังหนึ่งหนัง
วันนี้ผมก็สั่งผัดไทยกุ้งสดครับ กุ้งตัวใหญ่มากครับ อืม อร่อยครับ อร่อย แล้วแวะมานะครับ O ทู
O ทู Cafe ค่ะ